ครับก็วันนี้นะครับตั้งใจจะเข้ามาหา หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดี 71 ล้านนะครับคือเนื่องจากอย่างนี้จริงๆแล้วผมบอกกับทางพนักงานสอบสวนมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับว่าพร้อมนะพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลก็รอตำรวจเรียกอยู่นะครับตำรวจก็ยังไม่เรียกสักทีก็เห็นทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะก็มีตำรวจเนี่ยไปตามผมเอามาเซเว่นเนี่ยจากผมต้องบอกว่าผมอยู่บ้านทุกวันนะครับตามที่สื่อบอกว่าไปไหนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ออกไปตามผมไปที่เซเว่นไม่พอเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจกองปราบนะ3 คันนะครับไปดักซ้ายขวาตรงข้างหน้าบ้านผมอ่ะนะจนผมต้องออกไปบอกกับตำรวจกองปราบเลยนะที่ไปเฝ้าอยู่นะครับเนี่ย นะว่า ผมอยู่บ้านนะ จะเข้ามาบ้านเลยก็ได้นะไม่ต้องรอหมายหรืออะไรเธออยากจะมาตรวจค้นเนี่ยผมยินดีนะเนี่ย มิตซูคันหนึ่งนะผมเดินเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะเมื่อเช้านะครับแล้วก็ฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่ง นะแต่ว่าพอผม กลับเข้าไปบ้านอีกแป๊บหนึ่งออกมาดูอีกทีหนึ่งก็กลับไปแล้วทีนี้ผมก็เลยเกิดความไม่สบายใจแหละนะว่าถ้าตำรวจต้องการที่จะให้ผมมาให้ข้อมูลผมก็บอกว่าผมรอมาตั้งนานแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อยากให้ทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยให้การให้เต็มที่นะครับผมเคยทำหนังสือมาครั้งหนึ่งนะมาถึงที่เนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนคดีโอนมาใหม่ๆผมบอกว่าขอให้สอบผู้กล่าวหานะครับอย่างละเอียดกับพยานโดยแยกกันนะครับไม่อยากจะให้มีทนายความด้วยนะครับเพราะว่าคือจริงๆอ่ะผมก็รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจริงๆเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยดำเนินการเต็มที่ถ้าเกิดเราผมอยู่ๆผมรีบมานะครับเดี๋ยวตำรวจก็จะมีเวลาในการทำคดีน้อยนะครับผมก็เลยปล่อย ก็คือไม่ได้มาหาตำรวจ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวันเนี้ยทางตำรวจก็ไปหาผมถึงบ้านแล้วนะครับทางชุดสืบอะไรไปผมก็เลยเอาไหนๆก็คงจะอยากจะคุยกับผมแล้วผมก็เลยเข้ามานะครับแล้วก็ ฝากเจ้าที่ตำรวจนิดนึงนะครับการที่ไปเอาพยานเอาตัวไปเนี่ยโดยที่ไม่มีหมายนะครับจริงๆถ้าไปอย่างถูกต้องเนี่ยนะเอาหมายไปเนี่ยเขาก็ยินยอมไปทุกคนแหละครับหมายมาที่ผมผมก็ยินยอมหรือว่าพยานที่อ้างว่าอะไรลูกน้องเก่าผมนะครับนะแต่ว่านี่คุณเล่นเอา ตำรวจ 2-3 คนไปนะครับแล้วก็ เอาเขามาที่นี่เลยผมบอกให้นะอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าที่เขามาเนี่ยเขาไม่ยินยอมขึ้นมานะ คนที่ไปอุ้มตัวนะครับอาจจะโดนข้อหาได้นะในอนาคตนะครับนะทำอะไรให้มันถูกต้องครับมีหมายเขาก็ไปแล้วนะเอาส่วนพี่ๆนักข่าวอยากจะรู้เรื่องไอ้71 ล้านเรื่อง39 ล้านถูกไหมนะคือผมต้องบอกงี้ ผมเนี่ยเดี๋ยวจะพูดได้ที่ไม่มีผลกระทบต่อสำนวนนะครับเรื่อง71 ล้านเนี่ยผม ผมว่าผมพูดไปแล้วนะครับแล้วผมก็ยังยืนยันในคำของผมนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตำรวจกองปราบเนี่ยน่าจะพอที่จะรู้แล้วแหละว่าอะไรเป็นอะไรนะครับจากการที่สอบผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องหาสิจากการที่สอบผู้กล่าวหากับพยานเนี่ยหลายหลายวันนะครับผมว่ามันต้องมีจุดที่ทางตำรวจกองปราบน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนไอ้ที่บอกว่าเอาเรื่องอื่นนะ เรื่องว่าเรื่องรถเรื่องเงิน9ล้านนะคืออะไรพวกเนี้ยมันจะไปเป็นฉ้อโกงได้ยังไงนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาง่ายๆเป็นที่รักกันนะครับเป็นน้องรักนะเขาให้ผมทำทุกโครงการนะครับนะแล้วผมก็ทำใบเสนอราคานะครับแล้วก็ ส่งมอบทุกอย่างตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอตอนนี้ไม่รักแล้วนะก็จะมาดึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคือต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปเข้าฉ้อโกงเนี่ยผมต้องเจตนาจะหลอกเขาสิแต่ผมส่งงานตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะแล้วไอ้เรื่องรถเดี๋ยวผมบอกนิดนึงเรื่องรถ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับจริงๆอ่ะเราค้นกันได้นะว่าไอ้รถเบนซ์ G400 Premium AMG Premium อ่ะมันราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ 8-9 ล้านเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ นะแล้วที่บอกว่าผมอ่ะเอาไปให้เช่านะเอานี้ก่อนเรื่องไฟแนนซ์ก่อนดีกว่านะครับเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยพิสูจน์ง่ายมากเลยครับแค่ให้พี่อ้อยอ่ะ เอาเอกสารจดทะเบียนมาก็จะเห็นเลยว่าชื่อมันชื่อจตุพรมันไม่ได้ชื่อไฟแนนซ์ฉะนั้นผมจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วไปผ่อนน่ะผมว่ามันสื่อออกไปเนี่ยมันเริ่มที่จะเลอะเทอะแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยนะเป็นคนรักรถจะตายจะเอาไปให้จีนเทาเช่าผมได้ครอบครองรถคันนี้ประมาณสักไม่กี่เดือนเองนะครับซื้อมาน่าจะกันยาพอพฤศจิกาธันวาเขาก็เอากลับไปแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนขนาดที่จะต้องเอารถดังกล่าวเนี่ยไปให้จีนเทาเช่านะครับนะแล้วก็ ไอ้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้กันเรื่องที่สุดคือเรื่องอะไรอ่ะ ประเด็นไหน39ล้าน นะผมจะบอกให้เลยนะครับ39ล้านเนี่ยนะไอ้ที่ผมไม่รู้ว่าพี่อ้อยไปให้การแบบนี้หรือพี่ๆสื่อมวลชนเอาข้อมูลมานะครับแต่ผมจะบอกให้ว่ามันตรงข้ามความเป็นจริงทุกอย่างเลย นะเรื่องนี้ผมจะพยายามพูดไม่ให้พี่อ้อยเนี่ยเกิดความเสียหายนะผมต้องออกแบบนี้ก่อนนะครับแต่ไอ้เรื่องเงิน39ล้านที่สื่อนำเสนอกันนะครับผมบอกให้เลยว่าคนละเรื่องกับเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงคือไงเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้แล้วกันนะ ไอ้เรื่องเงิน39ล้านเนี่ยนะครับก็ พี่อ้อยเนี่ยเขาได้มีการคุยกับสแกมเมอร์มาเนี่ยตามคำบอกเล่าของเขานะครับว่าเขาคุยมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เคยมีการโอนเงินให้จากทางฝรั่งเศสเนี่ยอันเนี้ย ผมไม่ยืนยันนะว่าเคยโอนแล้ว โอนรอบ2รอบ3เนี่ยทางฝรั่งเศสไม่โอนให้หรือ ส่งเลขบัญชีไปแล้วทางฝรั่งเศสเขาไม่โอนให้เลยอันเนี้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันมาถึงผมได้ยังไงนะก็คือเขาก็มาบอกเนี่ยแหละครับว่าคนเนี้ยคือดาราจีนนะไม่ใช่นักร้องนะครับนะเป็นดาราจีนคนหนึ่งผมก็ไปหาชื่อดูอ๋อดาราจีนคนนี้ก็แสดงหนังกำลังภายในอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเขาบอกเขาคุยกันมานานแล้วนะแล้วทีนี้เขาต้องการที่จะให้มาที่ประเทศไทยก็เลย ให้โอนเงินทีเนี้ยการโอนเงินนะครับเขาอยากให้โอนทางบิตคอยน์นะตัวผมไม่มีความรู้ครับโอนไม่เป็นนะผมก็เลยต้องไปให้น้องที่ชื่อนุเนี่ยแหละนะครับไปโอนให้นะพอโอนไปครั้งแรกแล้วบอกว่าจะมาพอ คราวที่สองเนี่ยมาบอกว่า ยังมาไม่ได้จะต้องโอนให้กับทาง บอดี้การ์ดอะไรมาผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ มันจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะครับผมก็เริ่มมีการคุยกับทางเลขาเขาแล้วนะว่ามันไม่น่าจะจริงนะถ้าจริงเนี่ย ถ้าเกิดโอนไปรอบนึงเขาก็ต้องมาตามที่รับปากอ่ะนี่ให้โอนรอบสองนะครับโอนรอบสองตอนหลัง ก็มีการคุยกันนะครับจนในที่สุดอ่ะผมจะต้อง ยอมโอนก็คือตัวผมไม่ได้โอนเองนะครับก็ให้น้องเนี่ยช่วยทำอีกนะครับผมจำยอดไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะพอโอนรอบสองไปเสร็จ ปรากฏว่าไม่ยอมมาอีกทีนี้ผมก็เริ่มสืบแล้วว่า ดาราจีนคนนี้ผมเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสแกมเมอร์มันเป็นตัวปลอมไปแล้วนะไม่ใช่ดาราจีนจริงนะครับชื่อเฉินคุนนะผมก็เลย เริ่มถามพี่อ้อยแล้วว่าไปรู้จักกับคนนี้อะไรได้ยังไงเขาก็บอกผมว่าเขาไปกดไลค์ใน IG แล้วก็มีคนทักมาหาผม ทักมาหาพี่อ้อยแล้วก็บอกว่าตัวเองคือเฉินคุนผมก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันผมจะเช็คกับทางจีนให้ผมก็พยายามที่จะไปเช็คกับทางจีนมันก็เช็คไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยผมต้องไปขอ contact คนหนึ่งมาจากพี่เอสุปชัยนะคนนี้เขาชื่อหลิวนะครับคุณหลิวเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่อง ดาราจีนกับไทยมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะผมก็โทรไปถามเขาเลยว่า เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เฉินคุนเนี่ยจะมาคุยกับทางพี่อ้อย1 2 3 4แบบนี้นะครับเขาก็ตอบเป็นข้อความไลน์ให้ผมเลยนะ ข้อแรกเลยนะครับว่าดาราจีนเนี่ยไอ้ value ของเขาเนี่ยสูงมากเขาจะไม่มีการมาคุย FC แบบนี้และจะไม่มีการให้โอนเงินอย่างนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าในขณะนั้นนะครับที่มีการคุยกันเนี่ยเฉินคุนตอนนั้น อยู่ที่ ในป่ากำลังทำสมาธิอะไรอยู่เนี่ยนะครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยไม่เชื่อนะผมขอให้ติดต่อวิดีโอคอลกับพี่อ้อยหน่อยได้ไหมนะครับก็เอาง่ายๆคือผมก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้พี่อ้อยเนี่ยรู้ความจริงว่ามันคือสแกมเมอร์นะครับทีนี้ ทางคุณหลิวเขาตอบกลับมานะเขาไม่สามารถที่จะให้วิดีโอคอลได้นะครับแต่ก็เป็นแชทอะไรเนี่ยผมก็ ขอให้คุณหลิวเนี่ยโทรคุยกับทางพี่อ้อยนะครับอันนี้มีตัวตนนะครับพี่คุณหลิวเขาก็อธิบายไปนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดพี่อ้อยก็ ยังไม่เชื่ออยู่นะครับก็จะให้มีการโอนอีก5ล้านนะครับทีนี้ไอ้ตรง5ล้านตรงเนี้ยนะครับ ผมก็บอกว่าผมไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นสแกมเมอร์นะครับพอดีช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีงานที่พี่อ้อยเขาจัดพอดีที่โรงเรียนนะครับทีมงานผมก็ไป ไอ้น้องนุคนนี้ก็ไปนะครับปรากฏว่าพอไปเลยเสร็จพี่อ้อยเขาก็ไปติดต่อกันนะครับแล้วก็ไปคุยกันเองนะคือเขาพูดมาอยู่คำหนึ่งทำให้ผมไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เพราะอะไรเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นเงินของพี่พี่จะโอนเงินให้ เงินของพี่อ่ะ นะผมกับเลขาเขาตอนนั้นก็พูดกันไม่ออกเลยนะครับก็เอาเราอุตส่าห์หวังดีนะเราอุตส่าห์นี่ให้แต่ก็ไม่เชื่อนะครับก็ท้ายที่สุดก็ไปไหว้วานนุนะครับพอนุจัดการทำเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะมีการโอนกันหลายครั้งพอมีการโอนหลายครั้งเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่าถูกระงับบัญชีหรือว่าถูกแฮ็กไปนะครับและเรื่องนี้ผมเป็นคนบอกเองว่าต้องแจ้งความนะครับแล้วก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่ทีนี้พี่อ้อยเขาก็อาจจะสงสารนุเขาก็เลยไปจัดการเคลียร์ให้นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งด้วยแล้วในเรื่องนี้นะเรื่องทั้งหมดเนี่ย ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแค่นี้แหละนะแต่ว่าตอนนี้ข่าวมันเอาไปว่าโอ้โหนี่ผมนี่ไปสร้างเรื่องเป็นคนจีนอะไรคือทุกอย่างอะผมบอกแล้วครับผมเป็นทนายความผมมีหลักฐานนะแล้วผมก็มีตัวบุคคลที่สามารถที่จะอ้างอิงได้ทั้งหมดนะจริงๆผมไม่อยากจะมาก่อนผมบอกจริงผมอยากจะรอหมายของตำรวจเพราะว่ารู้ยังไงมีเจ้าทุกข์มายังไงตำรวจเขาก็ต้องเรียกผม เป็นผู้ต้องหานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเล่นไปที่บ้านมั่งนะแล้วก็ไปใช้วิธี เชิญตัวก็เอาง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆกับการอุ้มมาแหละอุ้มมาไอ้นี่เลยนะครับพยานต่างๆก็เกิดความไม่สบายใจนะครับผมก็เกิดความไม่สบายใจนะเพราะผมก็บอกแล้วว่า ผมยอมมานะ บอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนด้วยใครมาบอกว่าผมไปอะไรอ่ะไปมาเลผมจะไปทำไม นะบ้านผมอยู่นี่นะครับเงินในบัญชีผมก็ไม่เคยได้เอาออกอะไรนะครับนะก็คงอยู่อย่างเงี้ยก็ผมก็จะยืนยันพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าไอ้ทุกโครงการที่ผมทำอ่ะนะผมส่งมอบงานหมดจะมาบอกว่าผมฉ้อโกงได้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตอนแรกรักนะครับให้ผมทำทุกอย่างทำทุกโครงการแต่พอหมดรักแล้วมันก็เกิดเรื่องอย่างนี้นะครับแต่ก็ขอให้เจ้าที่ตำรวจนะครับลองดูเลยนะ เอาไอ้เรื่อง71ล้านก่อนนะครับนะ การพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงกับหลักฐานไหมล่ะนะครับนะที่เรียกมาหลายๆครั้งเนี่ยมันเพราะว่าอะไรมันมีอะไรไม่ตรงกันใช่ไหมนะครับแล้วจะปล่อยให้ ใครก็ไม่รู้นะครับนะมาใช้ตำรวจกองปราบเป็นเครื่องมือได้หรือเปล่า นะครับอ้าวพี่ๆผู้สื่อมวลชนจะถามอะไรอีกไหม
ที่โอนให้เฉินคุนคือแต่ละครั้งคือเงินค่าอะไรนะคะ ที่โอนให้เฉินคุนแต่ละครั้งให้สแกมเมอร์แต่ละครั้งเป็นค่าอะไรนะคะ
ก็พี่อ้อยให้โอนครับ
หมายถึงว่าโอนให้เฉยๆอย่างนี้เหรอไม่มี
โอนให้เพื่อที่จะให้มา
มาหาเหรอ
นะครับ ให้มาที่เมืองไทยครั้งแรกไม่มาพอโอนครั้งที่สองผมก็รู้แล้วว่า มันคือสแกมเมอร์ครับมันไม่ใช่เฉินคุนจริงดาราจริงเขาไม่ทำอย่างนี้นะ
นุกสานี่เป็นอะไรกับเราครับ
รู้จักกันครับน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของบิตคอยน์นะครับแต่ก็ผมก็ยืนยันว่าน้องเขาเนี่ยก็เจตนามาช่วยด้วยใจบริสุทธิ์นะครับเขาไม่ได้มาตั้งใจจะมาหลอกอะไรทางพี่อ้อยหรอกนะครับก็มันถึงเป็นเรื่องที่ตั้งแต่แรกไงที่พี่อ้อยบอกไม่อยากแจ้งความเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงอะครับ นะแต่พอตอนนี้เรื่องมันแดงมาแล้วอะตัวผมก็ต้องพูดแต่ว่าผมพยายามพูดให้พี่อ้อยอะเสียหายน้อยที่สุดนะครับผมพูดในข้อเท็จจริงของผมเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันไปไกลแล้วว่าผมไปเป็นแก๊งจีนมั่งจะไปตบทรัพย์เขามั่งอะไร นะครับมันไปไกลเกินไปแล้วนะครับ
ที่ว่าโอนอีก5 ล้านนี่คือ ล้านบาทหรือว่าโอนอีกก้อนหนึ่งนะ
ไอ้5 ล้านเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้มีการโอนนะหรือว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมาก่อนเพราะตอนนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยแล้วนะครับ
มีเอกสารหลักฐานการโอนพร้อมยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจ
พร้อมครับ ผมพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจรอนานมากแล้วด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะ คือคนจะพูดยังไงก็ได้ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีอยู่อะครับนะไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์หรือว่าพยานบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอ่ะนะครับนะอย่างที่ผมอ้างเนี่ยผมก็อ้างดารานะ เพราะว่าผมไม่มี connection ไปถึงดาราจีนนั่นอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะคะในการช่วยตามหาความจริงนะครับ
71 ล้านเนี่ยยังยืนยันไหมว่าเป็นให้โดยเสน่หา
อย่างที่ผมบอกเลยครับนะผมเคยบอกว่าผมยืนยันหนักแน่นยังไงผมรู้ว่าสังคมไม่เชื่อหรอกใครจะโอนเงินให้71ล้านแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนลองไปดูในที่รายการของช่องสนธินะครับ sondhitalk ตัดมานะอันนี้ก็คือก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าพี่สนธิเนี่ยเขาอยากจะเล่นงานผมอยู่แล้วเขาก็คงจะไม่ชอบใจนะครับแต่ไปดูที่เขาตัดมาสิครับบอกถ้าเกิดทนายตั้มมาขอโทษอะนะ จะยกให้ก็ได้นะเอาแค่ไอ้ตรงเนี้ย นะ เราก็พอที่จะเดากันออกแล้วไหมล่ะนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าเขาก็คงจะไม่เอาอะไรที่เป็นประโยชน์กับผมมาออกมากหรอกนะแต่ว่าแค่นี้มันยังหลุดออกมาเลย
เกิดเรื่องนี้แล้วเราจะคืนไหม
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดผมไปฉ้อโกงนะครับนะถ้าไปหลอกลวงเขาผมก็พร้อมที่จะคืนนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะนะ
มันถึงจะเสน่หาเนี่ยเมื่อมีการโอนให้กันอย่างเงี้ยเราต้องเสียภาษีไหม
ต้องเสียอยู่แล้วครับถูกต้องแล้วครับเสียภาษี
ทำ
5% คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่เป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ปี ฮะ
อย่างที่ทนายบอกว่า3คนที่จะไม่แตะ แต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ยทนายคิดว่าไงคะ
ผมสองแล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
เนี่ย กรณีเนี้ยเป็น
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10 ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเขามีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่ 5,700 ล้านที่ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
อ๋อเป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเงินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือทำให้หรือเปล่า
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับ นะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้มจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ใช่2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนะถามเลยเขาก็บอกอ๋อเปล่า นะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2 คันแต่มา3 คัน
เหมือนกับว่าไม่ต้องมาแอบหรอกมาคุยเลย
ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย
ไม่หนัก
ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
มีธุระส่วนตัวเหมือนกัน
ทนายตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
แล้วในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชนนะ
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามนิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้น ตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่าย
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
นี่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหนครับ นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้ละ
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน 71 ล้านสรุปแล้วมันในการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสน่หา
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ตั้มครับที่ว่าเสน่หานี่หมายถึงเรื่องของชู้สาว
คืออย่างนี้อย่าไปพูดผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้คุณทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ก็คือจะบอกว่าเป็นการเอ็นดูกันใช่ไหมคะ
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
เอา
ถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับไหมฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดค่อนข้างจะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบป่ะไม่ให้หนี
นะ ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน
มองมุมนั้นไหมได้มองมุมนั้นบอก
ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
เพราะข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอก
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงเอางี้
เป็นหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับ
โอ้โห
อาชญะบอกวันอังคารวันพุธ
ผมเคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับ2 ครั้งแล้วนะครับแล้วที่มาบอกว่าเบียร์รับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตำรวจไปเอาตัวเข้ามานะและอนาคตนะครับผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจ
มีประสบการณ์มาแล้ว
3-4 คนแล้วมาบอกมาเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีอ่ะผมบอกให้นะคุณทำหมายไปมันจะเสียเงินสักกี่บาทยังนะทำหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทั้งนุทั้งแซนอ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มานะครับ
เราได้ประสานตำรวจมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ เพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ไหม
ไม่ครับ ไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทำหนังสือมาแล้วนะว่า ผมเนี่ย ขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยแยกสอบพยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับเพราะผมรู้ว่าผมกำลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสำคัญก่อนนะ
นิดนึงค่ะว่าจุดแตกหักที่ทำให้เราแตกหักกับเจ๊อ้อยอะค่ะ คือเรื่องอะไร
มันมีก็หลายอย่างนะครับนะ ก็เขาก็เกิดความไม่พอใจผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวเขาแล้วกันนะทุกคนก็แย่งความรักกันหมดแหละ
ไปเทเลขาเขาที่แม่เขาไป เดินทางไปด้วยใช่ไหม ต่อ
ใคร
เอาฝากถึงกลุ่มทนายดีมทีมเพราะบางคนออกมาบอกมีเขางอกบนหัวแล้ว
ตกใจ
ฝากถึงรณรงค์แล้วกันที่บอกมีเขางอกบนหัวการที่มีเขางอกบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียมีชู้ไปให้เงินชู้ถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับ
พี่สนธิบอกว่าทนายเดชามีส่วนร่วมด้วย
ผมไม่ได้ฟังเลยตอนนี้เอาจริง
โอเค
ผมไม่ได้ฟังนะโอเคนะพี่ๆนะขอบคุณครับทุกคนครับ
ถามเรื่องรถอีกนิดนึงค่ะที่บอกว่าขอยืนยันว่ารถเนี่ยเป็นชื่อเจ้าของแท้จริงไม่ใช่ไฟแนนซ์
ใช่ครับตั้งแต่วันที่ไปรับรถเลยรถเนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับนะไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพี่อ้อยหรือออกมาจากนักข่าวเองแต่ของเนี้ยมันเช็คกันไม่ยากอยู่แล้วครับนะวันรับรถวันที่ได้ทะเบียนวันไหนนะครับต้องบอกงี้ว่าที่ได้ทะเบียนช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องจะเอาเลขสวยผมอะหาทะเบียนให้พี่อ้อยอะนะครับทะเบียนเลข5ตัวเดียวเนี่ยกับรถเขาเนี่ยนะจาก1 ถึง 2คันแล้วนะแต่ไอ้เรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะมันก็ต้องรอทะเบียนครับผมไม่ใช่ว่าดึงเวลาผมจะดึงไปเพื่ออะไรนะแล้วในเมื่อเรายังไม่ได้ทะเบียนเล่ม ทะเบียนขาวเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้เล่มมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วมองประเด็นที่ว่ามีการสัมภาษณ์ว่ามีรปภ.คนหนึ่งมาให้ข่าวว่าโอ๊ยเห็นรถคันนี้มาประจำ
ไอ้ตรงเนี้ ยผมนึกย้อนกลับไปนะไอ้วันที่ไป
อันนี้คือใคร
พัทยาผมไปด้วยแล้วเวลาผมไปเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีคนขับรถมาก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นน่ะผมจะเป็นคนขับรถให้เขานะแล้วเวลาไปโรงแรมหรืออะไรผมจะไป drop เขาตรงหน้าประตูแล้วเขาก็จะลงไปกับภรรยาผมนะครับแล้วก็ทางเลขาแล้วตัวผมก็จะไปขับรถไปเก็บนะครับแล้วมันจะมีช่องไหนที่บอกว่า อะไรมีจีนเทาใช้รถคันนี้เอาไป
กลางด้วย
ใช่ผมว่า เอาคำพูดมาจากไหนก่อนเพราะว่า ภรรยาผมไปด้วยตลอดอะอยู่ประกบกับพี่อ้อยตลอดนะครับหรือว่าเช็คกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ ทะเบียนเดียวกันไหมนะไม่ยากเลย
แล้วหมื่นไมล์อะคะที่ว่าใช้ไปแล้วหมื่นไมล์ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้
จริงๆเช็คที่ศูนย์ครับผมว่าไม่ถึงนะอย่างมากก็ 2-3 พันไมล์ ผมใช้รถคันนี้นะอย่างมากนะครับผมเนี่ยก็วนอยู่ในกรุงเทพนอกจากว่าพี่อ้อยมาผมก็จะเอารถคันนี้ไปสนามบินไปรับเขาแล้วก็ไปโคราชแล้วพี่อ้อยก็กลับมาที่กรุงเทพมีอยู่แค่นี้ครับจะมาใช้ 2-3 เดือนเป็นหมื่นไมล์มันเป็นไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คือยืนยันว่ารถคันนี้ เราเอาไปใช้ในกรณีกับพี่อ้อยเท่านั้นแทบไม่ได้ใช้ส่วนตัวอะไรมากเลย
ผมมีขับของผมบ้างเพราะพี่อ้อยเขาอนุญาตให้ผมใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปหาประโยชน์อะไรแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม
และตัวเลขราคารถเบนซ์คันนี้มันต่างกันเพราะอะไร9 ล้านกับ10 ล้าน
โอ้โหไอ้9 ล้านเนี่ยเขาไปฟังมาจากใครไม่ใช่ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนเงินเหรอ
เอาผมถึงบอกให้พี่ไปเช็คราคารถ G400 AMG Premium นะครับไม่มีต่ำกว่า 11 ล้านนะฉะนั้นไอ้ที่บอก9ล้านไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมขออนุญาตครับตอบไปเยอะแล้วนะโอเคครับสวัสดีครับ